โหบีมเราติดอยู่บนเกาะเนี่ยสี่สิบแปดปีแล้วนะเนี่ย
ใช่
เรายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยสี่สิบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยบีมไม่หิวมั้งเหรอ
หิวสิแต่ว่าตรงนั้นเหมือนมีบ่อน้ำอยู่นะลองไปหาอาหารดูไหม
จริงเหรอ
ใช่
เราจะได้กินอาหารในรอบสี่สิบแปดปีแล้วเหรอ
ใช่
โอเคโอเคไปไปดูกัน บีมเนี่ยเหรอบ่อน้ำที่ว่า
ใช่
อุ้ย
มันมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างครับเนี่ย
อุ้ยบ่อน้ำใสสะอาดมากเลยอะที่เนี่ย
วิมัน มันมีจระเข้
เฮ้ยจระเข้จะกัดหรือเปล่าอ๋อนี่นี่ลูกจระเข้
มันมีปลาฉลาม
ลูกจระเข้ไม่กัดหรอก
วิแล้วถ้าเราจะจับมาเป็นอาหารเราต้องทำไงอะ
เราต้องลงปน้ำ
ลงน้ำ
เอาลงดิเร็วๆดิหิวแล้วเนี่ย รีบลงไปจับมาเร็ว
ไปดูซิมีอะไรกินบ้างที่จะกินได้
วิ ยังสดอยู่วะเนี่ยยังสดอยู่ปะเนี่ยฮะ วิตัวตัวนี้ไม่น่าจะกินได้อ่ะ
อันนี้หนังเหนียว
เนื้อเนื้อมันน่าจะเหนียวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวอื่นมาดูเอาตัวอื่นมาดู
ดำลงไปแล้วครับ
โอ้โหดำลงไปแล้วดำลงไปแล้ว ตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้
เอ้ยอุ้ย
ตัวนี้กินได้ไหม
นี่ฉลามหัวค้อนนี่
วิหัวค้อนกินได้หรอมั้งบีมหัวมันคงแข็งมากอ่ะ
ใช่
เอาเอาตัวอื่นมาตัวอื่นมีอะไรอีก โอ้โห เฮ้ยตัวนี้อะไรครับ
ฉลาม
ฉลามอะไรครับพันอะไรครับ
ฉลามพันธุ์อะไรไม่รู้
กินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่
มีลายด้วยอ่ะ
มันน่าก้างก้างมันน่าจะเยอะนะบีม
เหมือนมีพิษเลย
ฉลามคางดำหรือเปล่า
ฮะ <laughs> พันไหมอะฉลามคางดำบีมหาเร็วๆเรายังไม่เจออะไรที่มันกินได้เลย หิวแล้วเนี่ย
อันนี้ฉลามขาว
ตัวนี้กินได้ปะ
โอ้ฟันใหญ่ขนาดนี้เลยจะกินได้เลยเนี่ย
เห็นร้านอาหารหรูเขากินกันแต่ว่า
จริงเหรอหูฉลามใช่ปะ
ใช่แต่เขาบอกว่าหูฉลามมีสารประหลอด
จริงเหรอหุยไม่กินดีกว่างั้นน่ะอันตรายมาก
กุ้งอะมีไหมในเนี้ยมีกุ้งเปล่าหากุ้งสิ
อุ้ย จระเข้
อุ้ย
โอ้ยจระเข้
ตัวนี้กินได้ปะเนี่ย
อุ้ยไม่เอาอะเนื้อจระเข้ไม่อยากกิน
หนังมันจะเหนียวน่าดูดิ
ใช่
แต่จำได้ว่าแต่ก่อนอ่ะบีมเคยงมกุ้งในบ่อเนี่ยมีอ่ะ
หาดิมีกุ้งไหม
บีมลองหาอีกทีที่มีกุ้งบ้าง
ตัวนี้เหมือนจะกินได้นะ
ไหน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 กุ้งเปล่า
ไหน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 ตัวอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย นั่นมันปลาดาว
ปลาดาว
ปลาดาวกินไม่ได้
แต่เนื้อน้อย
เหรอ
ป้ามันไม่เหมือนเจอสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเพราะมันเหมือนมีฟองอากาศขึ้นมาด้วย
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
ต้องดำลงไปดู
ดำลงไปดูเร็ว อุ้ยเจอยังอ่ะดำนานแท้
แม่
เจอยังเจอยังเจอยัง
อุ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร Oh no! ตัวอะไรตกลงเจอตัวอะไรครับเนี่ย
จะจะช่วยจับตกน้ำเลยดูดิ
รู้ยังตัวอะไรเนี่ย
ไหนไหนแม่ลงมาดูดิอุ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ย
อุ้ยตัวอะไรครับ อุ้ยมันจะอันตรายเปล่า ว่าสรุปรู้ยังเนี่ยตัวอะไร อุ้ยตัวอะไรทุกคนดูดิ
เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้วอะอยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว อยู่บนหัว วิ
ตัวอะไรอะตัวอะไร
วิมันยังไม่ตายหรอคือตัวอะไรครับเนี่ย
อุ้ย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 บีมดำลงไปดูสิ
วิเจอยังครับเจอยังครับเจอแล้ว
อุ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอุ้ยอยู่ไหนอุ้ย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 กอบีมแล้ว
ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์
โอ้ย อุ้ยอุ้ยจับได้จับได้จับได้
ขอดูขอดูขอดูชัดๆวิ วิ ปลาหมึกยักษ์ทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยเจ้าปลาหมึกยักษ์
วิเราไม่อดตายแล้ว
โอ้ย
เราไม่ได้กินข้าวมาสี่สิบแปดปีวันนี้เราได้กินปลาหมึกยักษ์แล้วทุกคน
กว่าจะจับได้แม่ตกน้ำเลยอะคิดดู
โอ้สุดยอดเลยอะ
โอ้เอาไปย่างนะน่าจะอร่อย
ก่อเตาเลยไหม
ไปก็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 
ไปเดี๋ยวเราไปจุดเตากัน
โอ้ยเหนื่อยเลยอะโอ้ยจับปลาหมึกยักษ์ว่ะ
ไป ต้องรีบไปทำอาหารก่อนโอเคตอนนี้เราก็จุดเตาเตรียมพร้อมย่างแล้วนะครับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวผิงไฟก่อนตัวได้แห้ง
หนาวยะหนาวยะ
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนด้วยเนี่ยทำไงบีม
ดูดิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอ่ะวิมีเขียงมีอะไรพร้อมเลยอ่ะวิบนเกาะมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม ใช่ใช่ใช่เจอมาสงสัยของชาวบ้านที่เขามาเดินหาของป่า
วิเป็นไปได้ไงอ่ะ จริงเหรอ วิย่างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ โอ
วิ
้
วิแช่เลย วิเมื่อไร
โอ้ย
เมื่อไรจะสุกอะหิวแล้วเนี่ย
โอ้ยรอก่อนสิโอ้ย
นี่ชื่อปลาหมึกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ก็
ใช่
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
บีลูกหิวแล้วเนี่ยดูลูกทำหน้าดิอยากกินมากเลยอะ
ปลาหมึกปีศาจเหรอมันกินได้ปะเนี่ยเป็นปีศาจอะ
วีพรุ่งนี้เช้าจะสุกไหมครับแม่บีตัวมันใหญ่มากเลยอะ
น่าจะสุกแล้ว
วีควันขึ้น
อุ้ยหอมแล้วอะกินมาแล้ว
อืม เกิดมาไม่เคยกินเลยนะปลาหมึกพันเนี่ย
ใช่
เขาเรียกว่าปลาหมึกทาโกะบีมว้าว สุกยังครับแม่บี
ยังครับยัง
เหรอวิรอนานแล้วเนี่ย
ตัดไหมตัดย่างเป็นชิ้นๆไหมเร็ว
ก็ดีนะมาบีมอยากกินส่วนไหนเดี๋ยวให้แม่ตัด
อยากกินส่วนหนวด
นวดเหรอไหนชี้ชี้ชี้เอานวดไหน
หนวดใหญ่ๆ
นี่เลย
มา
แม่เฉือนหนวดเลยนะ
เออ เดี๋ยวตัดย่างเป็นชิ้นๆ เฉือนมาเลยสามนวดย่างเลย
อืมดูสิ
โอ้โอ้ ระวังระวังมือด้วยนะ อืมค่อยๆนะระวังนะอ่า
อื
นี่ซาซิมิปลาหมึก
ม
อุ้ย
ดูเนี่ย
เลย นี่สุดยอดเลยครับ
อืม
อ่าย่างดีๆย่างดีๆ กลับด้วยกลับด้วย เอออุ้ยส่วนหัว
อืม
อุ้ย
แล้วก็ไงครับ
อ่าแบะผ่ากลางเลย แล้วค่อยเอาลงไปย่างนั่นแหละแบบนั้นแหละใช่
อย่างนี้เหรอ
โอ้ ย่างให้หมดเลยบีม ไหนๆเราก็จุดเตาแล้ว
อืม
ร้อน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 ตอนนี้ปลาหมึกของเราสุกแล้วครับทุกคน
โอ
เดี๋ยวเรามากิน้กันเลย อุ้ยน่ากินมาก
หั่นให้บีมนะเพราะว่าเดี๋ยวชิ้นใหญ่เกินไป
หั่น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 
ตัวใหญ่มากอะ
ต้องเป่านะร้อนนะ
อืมนี่สดๆจากเตาเลยครับ
เอา ลองกินแบบไม่จิ้มนะครับ
หิวแล้วหิวแล้ว
เป็นไงมีรสชาติไหม
เป็นไงครับ
อธิบายยังไงดีอะ
ให้แม่ชิมดีกว่า
ขอแม่ชิมสิ
แม่ชิมอ่ะไม่ต้องจิ้มอ่ะ แม่จะบอกได้ดีว่า
อืม
หอมไหมหอมไหม
หอมนะ นุ่ม
อ่ะ
เหมือนปลาหมึกทั่วไปหรือเปล่า
เนื้อแน่น
หอมด้วยแน่นด้วยฮะ
สดๆเลยดิ้นเดวๆเลยเนี่ย
อุ้ยจิ้มเลยจิ้มนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นไงจิ้มแล้วดีไหม อืม
ดูนวดเขาดิ
อุ้ยนวดยาวมากเลยอะ
ใช่
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ อืม
ได้ไหมได้ไหม
อืม
หรือว่าเอาเอาแห้งกว่านี้อีกไหม
อืมได้แล้ว
ได้แล้ววะ วิสุดยอดอะ
อืมกำลังหิวเลย
อืมอูมามิมาบีม
มัน
อุ้ยนวดใหญ่ๆแม่บีกินเลย
ดูสิ นวดนี่ใหญ่กว่านิ้วแม่อีกนะดิ
ใช่กัดเลยเหรอ
กินเลยนะ
กินเลย อืม
อืม
กึบกึบ
ดูดิเนื้อขาวจั๊ว
สุดยอด
อืม
โอ้โหเอาแล้วอืมมับเข้าไปคำโตโต
อืม
เอาแม่บีจิ้ม กินโดนที่จิ้มมาละ
อืม อืม
สุดยอดไปเลยครับ โอ้โหเอามั่งเอามั่งบีมเอามั่ง สรุปกัดนิ้วตัวเอง นิ้วนิ้วนิ้วขาด โอ้ได้ได้ถ้าได้อ่ะไอ้ยถ้าได้ถ้าได้ อืม
อืมอิ่มแล้วว่ะตัวเนี้ย
มาเดี๋ยวเราไปหาที่พักแรมกันปามืดแล้ว
ไปครับ
เดี๋ยวเสือออกมา
ใช่ใช่ใช่
เราต้องไปหาต้นไม้ใหญ่นอนบนต้นไม้ไปครับทุกคนไป
นู่นต้นนู้นต้นนู้น
ไป
เดี๋ยวนะบนเกาะมีเสือด้วยเหรอ
มีดิ เสือทำไมอะคุณไม่รู้จักเสือทะเลเหรอ ไปเราไปกันปล่อยบีมอยู่นี่แหละให้บีมกินไป ไปก่อนนะบีมเฝ้าเต่าด้วยนะ ไปแม่บีปีนขึ้นไปนอนเลย โอ้ยต้นไม้อย่าปีน